สวัสดีค่ะสำหรับคุณที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาดูคนที่ทำงานประจำนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ คนที่ทำงานประจำในช่วงนี้คุณอาจจะมีการเซ็งๆเบื่อๆอะไรอยู่บ้างนะ แนะนำว่าให้คุณศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะศึกษาอะไรที่นอกเหนือจากการทำงานประจำของคุณนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะสามารถที่จะลงมือศึกษาได้นะคะ หรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาเป็นครูบาอาจารย์ ช่วงนี้ไปได้ดีทีเดียวค่ะนะคะสำหรับคนที่คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่ามีความราบรื่นแล้วก็มีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานในทางที่ดี ใครที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการส่งเสริมกันได้เป็นอย่างดีทีเดียวในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความก้าวหน้าแล้วก็มีความโดดเด่นขึ้นนะคะส่วนใครที่ทำธุรกิจกิจการงานของตัวเองสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ช่วงนี้จะต้องใช้ไหวพริบค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของผลตอบแทนต่างๆนะคะ จะต้องตกลงกันให้ดีๆด้วย เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นตามนั้นสำหรับใครที่ทำธุรกิจกิจการของตัวเองนะ ในเรื่องของผลประโยชน์ต้องคุยให้ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะมีการโดนเบี้ยวโดนโกงบ้างนะ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ สำหรับคุณที่เกิดในวันเสาร์ ต้องดูในเรื่องของข้อตกลง ทำอะไรเป็นเอกสารสัญญาเอาไว้ดีกว่าตกลงด้วยปากเฉยๆ หรือว่าด้วยความไว้วางใจนะคะ เรื่องของการเงินคนที่เกิดในวันเสาร์ช่วงนี้นี่ต้องประหยัดอดออมอย่างมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็การใช้จ่ายอะไรต่างๆนะ อะไรที่มีความฟุ่มเฟือยนะคะ ของสวยงามอะไรต่างๆ ก็ต้องอดใจไว้นิดนึงนะ บางคนก็จะเสียไปเกี่ยวกับเรื่องของของฟุ่มเฟือย เกี่ยวกับเรื่องของของสวยงามต่างๆนะคะ ในเรื่องของการเงินต้องบริหารจัดการให้ดีๆนะคะ กอดเงินเข้าไว้ค่ะ เมื่อกี้นี้คิดจะลงทุนอะไรเอาไว้ต้องนิ่งๆก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะเหนื่อยหน่อยค่ะ ในช่วงนี้นะ เอ่อ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็เรื่องของผลตอบแทนต่างๆ หรือว่าการเงินบางอย่างนี่มันล่าช้าที่คุณจะได้เข้ามา รายจ่ายก็มีรออยู่แล้ว มันก็เลยค่อนข้างที่จะเครียดๆนิดนึงเนี่ย มีแต่รายจ่ายตลอดเลยนะ แต่ถ้าเกิดติดขัดอะไรขอความช่วยเหลือใคร ก็จะมีคนให้การช่วยเหลือค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนใกล้ชิดคนรอบข้างคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทนะคะ ก็จะช่วยได้แต่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่มีตำหนิหรือว่าคนต่างชาติ คนที่มีตำหนิอย่างเช่นคนเป็นม่ายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาค่ะ ส่วนใครที่คิดว่ากำลังคุยกับใครอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึก มันมีปัญหา สาม วันดี สี่ วันไข้ เดี๋ยวก็คุยดี เดี๋ยวก็รู้สึกอีก สาม วันก็ไม่ค่อยโอเคละ อีก สอง วันก็รู้สึกคุยดี มันยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะ ก็ยังไม่ใช่โอกาสทองสักเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงนี้ค่ะ ส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เรื่องของคนรักนะคะ ช่วงนี้ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะ ต่างคนก็ต่างที่จะหาเงิน ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ หรือว่ารู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่นั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นบางทีช่วงนี้มันไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยสวีทกันสักเท่าไหร่ นิ่งๆเฉยๆต่อกัน ไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินกันซะมากกว่า สำหรับใครที่มีคนรักครอบครัวแล้ว สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในช่วงนี้มีอะไรก็ต้องปรึกษาหารือหรือว่าคุยกันนะคะ ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดต่างคนต่างนิ่ง ก็จะเป็นการที่ต่างคนต่างคิดอีกว่า เธอก็ไม่สนใจฉัน ฉันก็ไม่สนใจเธอ นะคะ มันเหมือนต่างคนต่างอยู่ เดี๋ยวมันก็จะมีช่องว่าง แล้วก็ความเฉยชา มันก็จะห่างๆกันไปนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ คนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์ สำหรับสัปดาห์นี้ควรที่จะทำบุญเสริมดวงอย่างไรบ้างนะคะ มาดูนะคะ การทำบุญเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ อาจารย์แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเครื่องเขียนนะคะ เครื่องเขียนสมุดดินสอปากกาได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปนำหนังสือสมุดดินสอไปบริจาคให้กับเด็กๆก็ได้ โรงเรียนต่างๆก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการเสริมสร้างในเรื่องของการสื่อสารนะคะ มีการสื่อสารที่ราบรื่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสมุด เกี่ยวกับเรื่องของหนังสือต่างๆนะคะ หนังสือธรรมะ หนังสือความรู้ต่างๆก็ได้ ก็จะเป็นการเสริมในเรื่องของสติปัญญานะคะ ให้มีสติมีปัญญาที่แตกฉาน มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาให้ชีวิตที่ติดขัดหรือว่าอะไรที่มีปัญหาของคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ